การถุงยางเจลหล่อลื่นสามารถขอรับได้เลยนะคะ ตามที่ต้องการเลย สวัสดีค่ะ เชิญได้เลยนะคะ เดี๋ยวรบกวนวัดอุณหภูมิก่อนนะคะ วัดอุณหภูมิเสร็จเชิญด้านนี้เลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นจุดลงทะเบียนนะคะ ลงทะเบียนที่เคาน์เตอร์เสร็จขอคำปรึกษาได้เลยค่ะ ที่รับปรึกษาได้ทุกเรื่องนะคะ ในเรื่องเพศหรือว่าเรื่องให้คำปรึกษาตรวจอยากตรวจ HIV หรือตรวจโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ได้เลยค่ะ ค่ะมีบริการถุงยางเจลหล่อลื่นสามารถขอรับได้เลยนะคะ ตามที่ต้องการเลยนะคะ ฟรีค่ะ ห้องให้คำปรึกษากันนะคะ ตรงนี้เป็นห้องให้คำปรึกษาเราค่ะ เชิญเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งให้คำปรึกษาเรานะคะ เราก็จะสามารถเป็นห้องที่เป็นกันเองคุยได้ เหมือนเป็นพี่เป็นน้องคุยได้ทุกเรื่องนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น private เราเป็นให้เป็นเพื่อความลับนะคะ ตรงนี้จะเข้าได้ทีละคนนะคะ เราก็จะสามารถพูดเรื่องที่เราสบายใจ ก็จะสามารถคุยได้ ทุกอย่างก็ จะไม่มีเปิดเผยที่ไหนเลยค่ะนี้นะคะเป็นสถานการณ์ช่วงโควิดนะคะ มูลที่เอ็มเฟนเราจะมีชุดตรวจเป็นชุดตรวจด้วยสารน้ำจากช่องปากนะคะ เป็น Oral Fluid สามารถตรวจเป็นการสกรีนได้นะคะ เพราะว่า อาจจะไม่สะดวกไปที่โรงพยาบาล เราก็สามารถสกรีนตรงนี้ได้นะคะ ไม่ต้องเจ็บตัวเลย เราก็แค่กวาดปาก ครึ่งชั่วโมงเราก็สามารถรู้ผลได้เลยค่ะ ตัวนี้ฟรีทั้งหมดเลยนะคะ มาที่นี่ฟรีทั้งหมดเลยค่ะย้ำอีกครั้งนะคะ ทุกอย่างเป็นความลับนะคะ ฝากมูลที่เอ็มเฟนไว้ด้วยนะคะ เมื่อมีความเสี่ยงคิดถึงเรานะคะ สวัสดีค่ะ